สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่กําลังรับชมรับฟังอยู่ทางเจ้าทางสถานีวิทยุตอนนี้แล้วก็ทางช่องทางอื่นๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีครับวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยครับผู้ดําเนินรายการนายเจรพง์บุญทองนะครับผมนายสันพงศ์ธีรกรทับทองครับงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษนะครับผมก็เช่นเคยครับก็ได้มานั่งพูดคุยกับพี่ต้นตาลแล้วก็พูดคุยกับท่านผู้ฟังครั้งหนึ่งนะครับก็ทุกครั้งก็จะมีสาระน่ารู้ของสา ปกครองเพชรบุรีและสารปกครองนะครับผมแล้วก็แนวคําวิจัยของสารปกครองสุขหรือแล้วก็คืออุทาหรณ์นั่นแหละครับอุทาหรณ์ก็คือนํามาสู่คําวิจัยของสายปกครองสุขนะครับให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบรับรู้กันนะครับก็จะได้เป็นแนวทางในการดําเนินชีวิตหรือดําเนินการอย่างใดอย่างใดตามที่ท่านประสงค์ไปนะครับผมก็ช่วงนี้ก็ก็มี รายการของเราก็เหมอนเดิมเช่นเคยนะครับนำสาระสดีๆมาฝากทุกท่านแล้วก็นําอุทาหรณ์คดีสนุกสๆมาฝากทุกท่านเช่นเคยครับรว,าารวันนี้เราก็มีอุทาหารณ์คดีจากพิสุที่จะมาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังกันเพื่อเป็นแนวทางในการาใช้สิทธิ์ในการฟ้องคดีว่าเอเอ,อาจจะมี เรื่องเราเกี่ยวกับทุกท่านหรือเปล่าหรือใกล้เคียงกันเราเป็นมาตรฐานของเราแล้วก่อนที่เข้าอุตาหกรเราก็แนะนําสารเราก่อนสารเราอยู่ตรงไหนไดดีกว่าก่อนได้คุณรับเผื่อท่านไหนใช่มาฟังรายการเราเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับสารประกองเพชรบุรีของเรานะครับตั้งอยู่ที่เลขที่980ทับ98ถนนเพชรเกษมตำบลชะอําอำเภอชะอําจังหวัดเพชรบุรีนะครับละสาหรับท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกจะเดินทางมาต้องการจะโทรเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์032709400นะครับ,รบหรือจะเป็นสายด่วน,นที่เบอร์1355นะครับ,รบผมก็ก็ถ้าท่านใดสงสัยนอกจากโทรมาสอบถามเรื่องทั่วไปแล้วว่าอยู่ตรงไหนแล้วนะครับ,รบผม,ผมก็ โทรมาสอบถามปรึกษาเกี่ยวกับคดีปกครองได้เช่นกันนะครับผมหรือท่านสะดวกก็มาที่ศาลปกครองได้เองนะครับแต่ว่าก็ตอนช่วงนี้ก็มีมาตรการป้องกันโควิดนะครับผมก็แค่ต้องใส่แมสเล็กน้อยใส่แมสมาแล้วก็ก่อนเข้าอาคารสํานักงานก็สแกนเรียกอุณหภูมิหน่อยนะครับผมก็ได้เข้ามาข้างในแล้วก็มีเจลล้างมือนะครับท่านก็ช่วยทาตามมาตรการนะครับท่านก็มาติดต่อราชการได้ครับปกติก็มายื่นฟ้อง ฟอ้องหรือว่ามาปรึกษาคดีได้นะครับผมซึ่งก็ขอพูดถึงการฟอร้องหน่อยครับก็นิดนิดหน,น่อยๆน่อยนะครับ,รบก็พูด,พ,ดพูดไปให้ท่านย้ำมาทุกครั้งใช <c oughs> ว่ว่าท่านเวลาฟอ้องเนี่ยก็ฟอ้องได้ด้วยตนเองนะครับาที่ทําการสารปกครองเพชรบุรีนะครับซึ่งซึ่งคดีที่มีมูลคดีที่เกิดในเขตหรือหรือ ท่านที่ได้รับความเดือดอนเสียหายเนี่ยมีูมิลำเนาอยู่ในเขตสารปกครองต้อุีีก็คือจะประจวบเพชรบุรีราชบุรีแล้วก็สมุทร<า>สงครามสี่จังหวัดก็มาฟ้องได้นะครับนอกจากฟ้องได้ตนเองแล้วนะครับก็ยังสามารถยื่นฟ้องทางทางไปสนีลงทะเบียนนะครับ,รบแล้วก็ไปสี่ทางอ็กทรอนิกส์ใช่ก็ไปสนีเล็กทอนิกเนี่ยก็อธิบายเพิ่มอีกนิดหนึ่งก็คือหมายถึงว่าก่อนที่ท่านจะยื่นฟ้องได้นี่ท่านต้องมาขอ,อ พาร์ทอ่าก็คือตรงลงทะเบียนลงทะเบียนมันก็มีรูปแบบการลงทะเบียนอยู่ก็เดี๋ยวอาจจะมีคลิปสักคลิปหนึ่งนะครับผมเหมือนจะอธิบายเรื่องการฟ้องคดีทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมท่านผู้ฟังที่ติดตามคลื่นี้อยู่ก็ก็รอรอรับฟังกันนะครับผมว่าจะมีคลิปเกี่ยวกับการฟ้องคดีทางอิเล็กทรอนิกส์ไว้นะครับผมซึ่งท่านที่มีความรู้ความสามารถทางด้านอีเขาเรียก เขาเรียกอะไรนะอ่าอิเล็กทรอนิกส์ทางอิเล็กทรอนิกส์ก็คือหมายถึงว่าติดต่อสื่อสารล็กทรอ์บ่อยนี่ก็คือมีมีเครื่องมือสื่อสารมีโทรศัพท์คอมพิวเตอร์มีริมพ์มีพินเตอร์อะไรเงี้ยก็คือถ้าถ้าท่านเดือดร้อนเสียหายแล้วก็ไม่อยากจะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดก็ไม่อยากจะมาที่ศาลปกครองหรือว่าไม่อยากเดินทางไปที่กลุ่มที่มีคนเยอะๆอะไรเงี้ยท่านก็สามารถฟังแล้วก็ใช้สิทธิ์ทางทางนี้ได้นะครับได้เหมือนกันแล้วก็ถือว่าเป็นช่องทางที่สะดวกอย่างหนึ่งนะครับในการที่จะใช้ช่องทางในการฟ้องคคคดดีีททททาาางงงปกกรอนัับผมสิธเเ่ลย มาฟองที่ศาลใช่ไหมครับพี่สุอะไรนะครับความอาจได้รับสิทธิ์เท่ากันเลยใช่วามครัเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันครับการพิจารณาคดีปกครองก็เป็นไปตามขั้นตอนกระบวนการในการพิจารณาคดีนะครับเราจะฟ้องจากช่องทางไหนใช่ไหมครับใช่ครับก็ทุกช่องทางที่ฟ้องนะครับผมก็ท่านท่านศาลก็จะรับฟังข้อเท็จจริงจากคำฟ้องคำให้การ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 เพิ่มเติมถ้าเห็นว่าข้อเท็จจริงนี่เพียงพอแล้วสี่ขั้นตอนเราเรียกสี่ขั้นตอนนะครับ ฟ้องให้การคัดค้านทำให้การและให้การต่นเติม4ี่ขั้นตอนถ้าเห็นว่า,าข้อเท็จจริงเพียงพอที่จะวินิจฉัยชี้ขาดคดีในประเด็นคดีในประเด็นแห่งคดีแล้วนะนครัดหาค้ีท่านก็จะกําหนดวันที่สุดการสมัครก็จริงไปนะครับแต่ถ้าเห็นว่า ประเด็นเห็นคดีเนี่ยที่ที่มีที่สารเห็นว่ามีประเด็นอะไรบ้างแล้วเนี่ยแล้วสีขั้นตอนแล้วเห็นว่ายังไม่พอเนี่ยสารก็มีอำนาจที่จะไต่สวนก็คืออาจจะให้ทางผู้เชี่ยวชาญทําความเห็นเข้ามาหรือสั่งให้ทางผู้ฟ้องคดีหรือผู้ถูกฟ้องคดีชี้แจงเพิ่มเติมในประเด็นที่สารกําหนดไปนะครับผมตรงนี้ถือว่าเป็นระบบไต่สวนของสารปกครองนะครับทีอ่อำนวยความยุติธรรมนะครับผมแล้วก็แล้วก็ให้อำนาจสารในการที่แสวงเข้าจริงนอกจาก ที่มีการเสนอเข้ามาตามคําฟ้องคาให้การคำคัดค้านคำให้การคำให้การเพิ่มเติมแล้วศาลก็สามารถที่แสวงข้อจริงเพิ่มเติมได้โดยที่สามารถเรียกบุคคลภายนอกหรือผู้ถูกฟ้องคดีคู่กรณีที่เกี่ยวข้อ,อ,ของชี้แจงในประเด็นที่เกี่ยวข้องได้นี่ตรงนี้เป็นประโยชน์นะคร <deci S 1> นะับผมก็ถือว่า,าเป็นช่องทางหนึ่งที่ศาลจะใช้อำนาจในการให้อำนวยความยุติธรรมแก่ คู่กรณีหรือผู้ฟ้องคดีผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองฝ่ายได้นะครับผมตรงนี้ก็คือเป็นช่องทางในการที่นําคดีมาฟ้องครับที่ผมได้พูดไปนะครับผมก็คือการยื่นฟ้องฟ้องได้3ทางนะครับผมตร,ตรงนี้ก็คือที่ถามว่าเออแล้วการพยายาิจารณาคดี ในการยื่นฟ้องทางสามทางเป็นไปอย่างไรก็เป็นไปตามปกติจากครับผ<า><า>มอธิบายไปไม่ได้ต่างกันไม่ได้ต่างกันนะครับเป,ป็นไปตามกระบวนการพิจารณาครับผมยากง่ายก็ใช้ระยะเวลาตามาความเหมาะสมนะครับอตอนนี้ก็คือสารปกครองพูนบุรีเนี่ยถือว่าได้ได้ตอนนี้เหลือคดีที่อยู่ในควารมรับผิดชอบสารปรองบุรีเนี่ยก็คือคดีที่ค้างการพิจารณาอยู่มีมีแค่ถึงปี6 2เท่านั้นแล้วก็เหลืออีกไม่มากแล้วก็ใกล้จะหมดนะครับผมตอนนี้ปี64ก็แสดงว่าสารปกครองพูนบุรีพิจารณาพิพากษาคดีเนี่ย สมมติถ้าสารสืบคดียนได้หมดปี62ไปเนี่ยก็จะเหลือแค่คดีแค่ค้างพิจารณาแค่ปีเดียวคือปี63ซึ่งก็ถือว่าไหวมากเราก็ได้รีบมาทำงานใช่ใช่การการการพิจารณาพิพากษาเนี่ยเป็นไปตามลําดับขั้นตอนแล้วก็ดําเนินการไปตามกระบวนการของการให้ความยุติธรรมทางปกครองได้อย่างดีนะครับผมการพิจารณาคดีที่ไวเนี่ยก็เป็นประโยชน์ต่อท่านคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเพราะว่ามันเทาความเดือดร้อนใช่ใช่การความยุติธรรม ้กับความไวมันก็อาจจะไปด้วยกันได้ครับผมแต่ความยุติธรรมถึงไวสารก็พิจารณาอย่างให้ความเป็นธรรมอยู่แล้วก็คือไม่ได้ไวแล้วไม่เป็นธรรมนะครับไวแต่เป็นธรรมด้วยนะครับผมสั้นสารให้ความยุติธรรมได้ทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วนะครับก็ที่แจ้งไว้เบื้องต <Calendar. S 1> ้นนี้ก็เพราะว่าจะได้ท่านผู้ฟังก็ได้รับรู้ว่าสารของผู้บุรีพิจารณาเปพนกษาคดีปีไหนใบบ้างแล้วแล้วก็ใกล้เสร็จไปอะไรที่เกี่ยวข้องกับคดีปี62สองใกล้เสร็จหรือยังอะไรเงี้ยครับผมก็ บอกตรงนี้เลยเผื่อใครคิดใจจะไปฟ้องคดีแล้วคดีคงจะค้างเยอะที่นี่ใช้เวลานานแน่เลยฉันไปฟ้องก็หว่าจะได้นั่นก็บอกไว้เลยครับว่าตอนนี้คดีของปี62ของสามขวบลีนใกล้หมดแล้วก็พอหมดปุ๊บก็จะเหลือแค่ปี63ก็ถือว่าเป็นคดีค้างแค่ปีเดียวก็จะไหวมากนะครับผมก็ท่านที่สงสัยเกี่ยวกับความล่าช้าหรืออะไรก็ไม่ต้องสงสัยนะครับเพราะว่าถือว่าผมได้บอกไปแล้วว่ามาฟ้องคดีก็ศาลก็สามารถดำเนินกระบวนการพิจารณาให้ความเป็นธรรมได้โดยไว ไวด้วยนะครับผมตอนนี้ก็เป็นนโยบายของทางทางทาง่ทานประธานของศาลเราแล้วก็ท่านอธิบดีของศาปลปกครองพบูลย์นะครับผมในการอำนวยความยุดิธรรมแล้วก็ให้ให,ให้ให้คดีเสร็จไปโดยเร็ว,รว,รวแล้วก็ให้ความเป็นธรรมได้อย่างเป็นธรรมนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ของท่านผู้ได้รับความเดือดร้อนเสียหายนะครับทั้งประชาชนและทั้งข้าราชการใช่ครับครับผมมาพูดถึงราชการครับผมพูดถึงราชการเราก็พูด ราชการส่นง้องถิ่นมาหลายเรื่องไะครว่าทีนี้คำว่าราชการข้าราชการ ราชการราชการราชการก็ราชการส่วนงตินราชการส่วนกลางราชการม่ววิภาอันนี้เป็นเป็นองค์กรแต่ถ้าข้าราชการครับผมราชการข้าราชการเราก็ต้องเข้าใจว่าผู้ที่ปฏิบัติงานในหน่วยงานราชการใช่ใช่ครับผมใช่คือได้รับเงินเดือนงบประมาณได้เงินจากเงินงบประมาณของแผ่นดินอะไรเงี้ยก็เป็นข้าราชการข้าราชการก็แบ่งออกเป็นหลายหลายกลมหลายกองหลายรราชการส่วนกลางข้าราชการส่วนกลางข้าราชการส่วนมวิภาคข้าราชการส่วนท้องตินนะครับตรงนี้ไม่ต้องอธิบายเพราะว่า พูดแค่นี้ท่านผู้ฟังก็เข้าใจนะใช่ขณะพี่ต้นตาลยังจังนึกออกเลยกับข้าราชการส่วนการข้าราชการส่วนภาคข้าราชการท้องถิ่นท่านที่ผู้ไปว่าราชการเนี่ยพอพอนานๆไปเนี่ยคือประเดี๋ยวราชการเกิน25ปีเนี่ยเขาจะได้รับบำเหน็จบำนาญครับผมถือว่าทํางานให้กับราชการมานานนะครับครับพอเขาเรียกพอพอถึงเวลาเกษียณวิทยาการก็คือพอเลย25ปีแล้วเกษียณวิทยาการที่60เนี่ยท่านทั้งหลายที่เกษียณราาชกวิทยาการแล้วเนี่ยก็ จะได้บหน็จกบำนาญอ๋อนะครับเรนชองโชุกชบชคอพอะไรเนี่ยครับผม,ผมแล้วประเด็นเกี่ยว,ย,วยังไงใช่ครับประเด็นก็จะเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ<อ>ก่อนนี้ก็คือตั้งคําถามไว้ก่อนเลยครับ,รบเรื่องนี้นะครับผมกเกษียณวชชาการแล้วถูกไล่ออกย้อนหลังเนี่ยต้องคืนบำเหน็จบำนาญหรือไม่นี่คือประเด็นที่ตั้งไว้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาฟังกันว่าเป็นยังไงนะครับ ก็กลับมาพบกับช่วงที่สองของรายการนะครับเมื่อกี้ก็ผิดต่อนะครับพี่สุต่อเลยนะครับผมพี่พูดถึงข้าราชการเอาไว้เมื่อกี้ทิ้งท้ายไ้ใช่ไหมใช่ครับผมจำไม่ได้แล้วสิครับเมื่อกี้ผมก็ได้ทิ้งท้ายไว้ช่วงที่แล้วนะครับว่าว่าประเด็นหรือว่าหัวข้อนะครับมเกษียณอายุราชการแล้วเนี่ยถูกไล่ออกย้อนหลังต้องคืนบำเหน็จบำนาญหรือไม่ที่สำคัญนะครับสำคัญนะครับท่านผู้ฟัง ที่ได้รับฟังอยู่ที่เป็นข้าราชการนะครับ,รบอย่าพึ่งเลื่อนไปไหนเลยนะครับพอสําหรับ<อ>หลายๆท่านบำเหน็จบำนาญน,นี่สําคัญนะครับเพราะ่าราชการเพื่อการนี้เลยพออายุ60แล้วกเกษียณไปแล้วเนี่ยเราได้บํานาญสมมติถ้าเดือนละ30,000-40,000อ,อ,อย่างเงี้ยใช่ไหมเราไม่ได้เป็นหนี้อะไรนะที่ต,ต่าตๆนนะเราก็ อ่ะมีตื่นเช้ามาล้วก็จิบกาแฟกินกาแฟนั่งดูหลานๆเล่น3า0 0มื่นสี่ืนั่นอยู่สบายนะครับเราไม่ได้ไปไหนเราไม่ได้ใช้อายุมากแล้วเราก็สมมติถ้าแฟนเราเป็นข้าราชการอีกคนหนึ่งเกษียณมา2คนตกไปเจ็ดหกเจ็ดหมื่นใช่ไหมครับโอ้สบายเลยที่ยอาได้ทั้งประเทศเลยนะครับครับแต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นและพี่ต้นตาลเนี่ยตามหัวข้อที่ว่านี่เกษียณแล้วโดนไล่ออกย้อนหลังเนี่ยเอออันนี้ผมงงฟังแล้วก็งงนะครับเกษียณแล้วแต่ยังโดนไล่ออกอีกเนี่ย ทำไมไม่โดนไล่ออกก่อนที่จะกษียณอันนี้สิครับก็คือปัญหาที่เกิดจากการกระทําความผิดของเราโดนตั้ง,งกรรมก,การสอบวินัยเนี่ยครับผมมันอาจจะมีก่อนที่เรากรเกษียณก็ได้<ม>ใช่ไหมครับแต่ผลของการพิจนารณาเนี่ยมันอาจจะนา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 นนานป็หลายต้องสืบให้มันแน่นอนใช่<อ>ก็อาจจะเป็นหลายปีกระบวนการกระบวนการในการอาสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงเนี่ยรมันอาจจะใช้เวลานานก็ได้กระบวนการก็อาจจะมีหลายหลายกระบวนการหลายหลายองค์ ที่เขาอาจจะมาเกี่ยวข้องกับกระบวนการ,รนี้ก็ได้ใช่ไหมครับผมตรงนี้ก็คือมันอาจจะหลายองค์กรที่เข้ามาเกี่ยวข้องว่าเราผิดหรือไม่ผิดเนี่ยมันอาจจะทําให้ผลของระยะเวลามันอาจจะนานไปก็ได้ครับทีนี้พอเราก็เสียไปหลายปีแล้วเนี่ยเราก็ต้องลุ้นเลยสิว่าผลการสอบวินัยร้ายแรงเราเนี่ยมันเป็นยังไงทีนี้สมมติถ้าเขาเห็นว่าเราผิดเนี่ยมันก็จะย้อนกลับมาณวันที่เรากระทาความผิดนะครับนะ นี่ก็อะไนะครับผมนั่นแหละครับมันก็เลยย้อนหลังมาได้นะครับผมนี่แหละครับคือเราเป็นข้าราชการนะครับเราได้เงินมาเป็นเวลานานนั่นก็ถือว่าเราเป็นผลพวงของการปฏิบัติราการให้กับราชการคือพอถึงเวลาใช่ราชการเป็นดินถึงเวลาราชการเป็นดินเขาก็ตอบแทนเราหลังที่เราเกษียณเขาก็ให้เงิน มันเดือดนานเราให้ไปใช้ในช่วงวันปลายชีวิตนะ <ผม S 2> ครับผมอาจจะใช้ได้5ปี10ปีเพราะว่ามันไปถึงวันตายของเรานะครับ,รบกระเบื้องันบำเหน็จบ,บำนานบำนานนะครับสมมติถ้าเราเกษียณหกสิบเราไปตายที่ห้าสิบหกสิบห้าอย่างเงี้ย <c oughs> อดเลยเราอดใช้อดใช้ไม่ค่อยกาไรเท่าไหร่เ, <c oughs> เราจะใช้ได้ไงเราตายไปแล้วก็นั่นแหละ <c oughs> ครับ <c oughs> <c oughs> ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งสําคัญนะครับที่ได้บำเหน็จบำนานมานะครับก็ก็เน้นย้านะครับท่านผู้ฟังที่เป็นข้าราชการก็ฟังอย่าพิ่งเลื่อนไปไหนก็ฟังครับเน้นย้ำอีกทีนะครับ ว่าจริงๆแล้วไม่มีใครอยากจะทําความผิดใช่โดนตั้งกรรมการสอบวินัยไม่มีใครอยากโดนเพราะว่าเป็นเรื่องเหมือนกับ รอยด่างของการเป็นข้าราชการหรือเหมือนกับโดนประหารชีวิตในทางราชการก็คือโดนไล่ออกโดนปลดออกโดนไล่ออกเนี่ยก็ถือว่าเราจบแล้วชีวิตทางราชการจบก็จะไปสมัครต่อก็ไม่ได้แล้วจบเลยครับ <c oughs> คุณต้องไปทําสวนทําทํานาอย่างเดียวทำ <c oughs> ไรทำนี่แค่แนะนำนะครับ <c oughs> ไ,มไม่ใช่ต้องไปทาจริงๆแค่ <c oughs> <c oughs> แนะนํานะครับผมก็เป็นอย่างนั้นนะครับดังนั้นก็เลยก็เลยเอาเรื่องนี้มาพูดให้ท่านผู้ฟังแล้วก็พี่ตั้งตาได้ฟังนะครับท่านผู้ฟังที่ที่นั่นผมก็เป็นข้าราชการคนหนึ่งใช่ไหมครับผมผมก็เห็นว่าท่านผู้ฟังก็น่าจะเป็นข้า การอนกันที่ที่เราฟังในรายการของเรานะครับต้องมีบ้างแหละใช่นรายการเรา,าก็เลย <c oughs> ก็เลยเห็นว่าเป็นเรื่องที่สําคัญนะครับ <c oughs> ท่านจะได้รู้ไว้นะครับว่า <c oughs> เหตุอย่างเนี้ มาโดนไล่ออกย้อนหลังเนี่ยจะได้คืนไหมคือเราใช้เงินไปตั้งเยอะแยะแล้วสมมุติถ้าเราใช้เงินไป4ีหปีเราใช้เงินไปเป็นล้านแล้วสมมุติถ้าสี่ห้าแสนหลักล้านเนี่ยเราต้องคืนไหมรมดอกเบี้ยด้วยบ้งถ้าคืนเนี่ยเราเหนื่อยเลยนะเหมือนถ้าเป็นผมได้เงินมาก็ใช้สิครับใช่ครับมันก็ใช้ไปโดยสุจริตก็ว่าไปนะครับผมก็ว่าไปใช้โดยสุจริตหรือไม่สุจริตเนี่ยเราเราจะต้องคืนไหมถ้าใช้โดยสุจริตต้องคืนไหมครับผมก็เกี่ยวเนื่องกับประเด็นในเรื่องนี้นะครับผมเข้าเรื่องเลยนะครับคครออ้เืืื่งนีกก็็อ มูลเหตุของเรื่องมันมาจากอย่างนี้นะครับเมื่อครั้งสมมติว่าคนที่โดนไล่ออกเป็นข้าราชการเนี่ยชื่อนายเที่ยงแล้วกั<ใ>นนายเที่ยงนะครับาสมมตินะครับเมื<า>่อครั้งนายเที่ยงเนี่ยเป็นข้าราชการพล,ลเรือนสามัญตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานที่ดินสำนักงานที่ดินจังหวัดได้กเกษียณอายุราชการเมื่อวันที่30กันยายน2548ครับผมแรกกรมที่ดิน อนุมัติให้ในายเที่ยงเนี่ยได้รับบำนาญปกติตั้งแต่วันที่1ตุลาคม2548เดือนรับ25,100กว่าบาท<อ>นะครับผมก็เยอะนะ20,000กว่าบาทเดือน2 0 0 0โดยที่ไม่ต้องใช่ใช่เหมือนที่ผมยกตัวอย่างให้ให้ท่านผู้ฟังแล้วก็พี่นนองตาลฟังรับครับเงินชกออบเองินชกบนี่ก็วงเล็บนี่คือย่อมาจากเงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญก็คือ8,000บาท8,000กว่าบาทครับ เรียกบำเหน็จดำรงชีพอีก2แสนบาทโอ้รวมๆกันแล้วก็นอกก็ได้รายเดือนแล้วก็ยังได้ได้เงินก้อนอีกนะก้อนอีกนะชอบ,อบอนเงินบำเหน็จดำรงชีพอีก2แสนก็ได้เยอะอยูนะ่ครับผมได้3ก้อนใช่ใต้รายเดือนแล้วก็ได้เป็น,นก้อนๆอีก2ก้อนนะครับผมต่อมาคณะกรรมการปปชนะมีองค์กรอื่นเข้ามาเห <ừ> มือนทีน่มผมว่า นะมีปปชเนี่ยมีมติว่าขณะดํารงตําแหน่งนายเที่ยงเนี่ยได้ออกนสสามกให้แก่นายบุญโดยมิชอบด้วยกฎหมายเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงฐานปฏิบ,บัติหรือละว้นการปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยมิชอบเพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ที่ไม่ควรได้เป็นการทุจริตต่อหน้าที่ราชการและฐานปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยจงใจไม่ปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบของทางราชการอันเป็นเหตุให้เสียหายแก่ทางราชการอย่างร้ายแรงตาม มาตราอะไรก็ว่าไปนะครับเราก็ไม่ต้องพูดตึ่นกฎหมายนะครับเเล่าให้ฟังกด้ฟันครับผมนี่เป็นเป็นเป็นข้อท็จจริงนะครับผมกรมที่ดินจึงมีคําสั่งลงวันที่1กันยายน2 5 5 2อืเหตุเกิดเท่าไหร่5ี่เกเกษียณ4ี่ใช่ไหมใช่ครับี่ก็ทีนี้ ต่อมากรมที่ดินมีคําสั่งเมื่อปี52 1กันยา52ลงโทษไล่นายเที่ยงออกจากราชการย้อนหลังไปตั้งแต่วันที่30กันยา2548ย้อนกับไปกี่ปีครับ3-4 4ปีใช่ใชครับซึ่งเป็นวันสิ้นปีงบประมาณที่นายเที่ยงมีอายุราชการครบ60ปีเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัด ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดจึงได้แจ้งให้ในายเที่ยงส่งคืนเงินที่ได้รับไปแล้วทั้งหมดจํานวน1นึ่ล้านสี่แสนกว่าบาทงานเข้าเลย <c oughs> โอ้โหนะแต่นายเที่ยงไม่ชาระภายในเวลาที่กําหนดกรมที่ดินผู้ฟ้องคดีในค,ค,คดีนี้ว่าคดีจึงนําคดีมาฟ้องต่อศาลขอให้สารปกครองเนี่ยมีคําิพภาคษายนายเที่ยงเนี่ยผู้ถูกฟ้องคดีคนาะยเที่ยงผู้ถูกฟ้องคดีชำระเงินจํานวนดังกล่าว พร้อมดอกเบี้ยร้อยละเจต่อปีนับแต่นับแต่วันผิดนัดจนถึงวันฟ้องคดีและนับถัดจากวันฟ้องคดีจนกว่าจะชำระเสร็จงานเข้าใช่ประเด็นก็คือว่าถามเลยถามท่านผู้ฟังด้วยถามเราก็นั่งคิดกันไปนะครับผมถามพี่นนทตานด้วยอ่ะแล้วอย่างเงี้ยถ้าเขาใช้เงินไปผมก็ไม่รู้ว่าผมผมก็ใช้เงินไปตามปกติใชผมได้เงินมาผมก็ใช้ ก็แล้วก็ตั้งกรรมการต่อไปผมก็ไม่รู้อะแล้วจะจะทำไงก็คือเงินได้มาต้องเก็บใส่เซฟไว้เหรอครับ <c oughs> ใช่ตอนนั้นสิครับได้มาก็ต้องใช้ชีวิตประจำวันมันก็ต้องใช้เงินได้เงินบำเหน็จบำนานมาก็ต้องใช,ใชนผมผมก็ใช้ครับใช่ใช่ไหมใช,ใช,ใชคนก็ต้องใช่ไหมครับผมเพราะว่าเราก็เข้าใจไม่จะอ,อะไรกินใช่ เราก็เหมือนกับได้มาเราก็เป็นรายรับรายจ่ายของเราไปนะครับปกตินะครับแล้วเราเราเข้าใจว่าเราอาจจะไม่ได้ทําผิดอะไรแต่เราก็ปฏิบัติงานให้ให้กับเป็นนารัชการแผ่นดินมาก็เป็นเวลานานแล้วเหมือนกันท่านผู้ฟังแล้วครับครับท่านคิดว่าท่านโดนโดยประเด็นเนี้ยมาโดนไล่ออกย้อนหลังเกษียณเนี่ยท่านจะต้องคืนเงินล้านกว่าบาทนี่ไหมในตามตามเนี้ยี่พร้อมดอกอมดอกเบี้ยด้วยใช่ไหมครับ ดอกเบี้ยดูสิครับโอ้ยคุณใช้ไปเท่าไหร่คุณดอกเบี้ยสามปีกว่านะสี่ปีสี่ปีกว่าใช่ครับคุณใช้ไปล้านกว่าบาทของดอกเบี้ยล้านกว่าบาทก็เท่าไหร่ก็เจ็ดร้อยเจ็ดจุดห้าป่ะครับผมเจ็ดจุดห้าก็หลายหลายตังค์อยู่นะอาจจะหลักแสนนะครับผม ก็ปกติก็ไม่มีเงินใช้แล้วที่นี้พอโดนอย่างนี้แล้วจะเอาที่ไหนมาใช้แล้วก็ไม่มีใช้ครับก็นี่แหละครับที่ที่บอกว่าเป็นประเด็นสาคัญชื่อว่าท่านผู้ฟังที่เป็นข้าราชการนะครับรับฟังรับรับฟังไว้ถ้าถ้าถ้าดู YouTube ถ้าดูก็จะเห็นตัวเห็นตัวผมสองคนก็ถือว่ารับชมอันนี้รับชมถ้าถ้าดู youtube ถือรับชมรับฟังไปพร้อมด้วยแต่ถ้าไม่ได้ดู u t u b e ก็เพียงแค่รับฟังครับผม่านสถานีวิทยุที่เราออกอากาศใช่ครับผมกับข้อท็จจริงก็เป็นอย่างนี้พี่นันตานนะครับท่านผู้ท่านผู้ฟังเดี๋ยวรับข้อท็จจริงนี่ผมว่าเก็บไว้ต่อเบรกหน้าดีกว่าั้งครับพี่สุเดี๋ยวเดี๋ยวไอเบรกเนี้ยข้อทจริงแค่นี้ใช่ไหมครับครับแต่เดี๋ยวเบรกหน้าเรามาดูที่ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องแล้วก็คำวิจัยของศาลประกองสุดว่าเรื่องนี้ตกลงจะต้องคืนเงินไหมครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังกันครับครับผม ครับก็กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายรายการนะครับซึ่งผมกับท่านผู้ฟังก็รอฟังอยู่ครับว่าคดีเนี่ยสุดท้ายมันจะลงเอยยังไงครับครับก่อนที่จะไปไปดูว่าสารพิพากษาพันธุ์พงศ์สารองศ์สุพิพากษาว่าไงเนี่ยเรามาดูข้อกฎหมายคร่าวๆก่อนนะครับได้ครับเพื่อจะเป็นประกอบการพิจารณาประกอบการประกอบการใช้ดุลยินิจของตัดสินใจของท่านด้วยว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงคือต้องคืนหรือไม่คืนใช่ครับผมข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คือพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการพศ2494มาตรา8วงเล็บร ผมกาหนดให้ข้าราชการที่ถูกไล่ออกเพราะมีความผิดไม่มีสิทธิ์ได้รับบําเน็จบํานานปกติมาตรา9กบัญญัติว่าข้าราชการมีสิทธิ์ได้รับบําเน็จบานานปกติด้วยเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้องค์รับสามเหตุสูงอายุก็คือกเกษียณอายุราชการใช่นะครับผมและมาตรา47ทับหนึ่งวรรคหนึ่งบัญญัติว่าบําเน็จดํารงชีพได้แก่เงินที่จ่ายให้แก่ผู้รับบํานาน เพื่อช่วยเหลือการดํารงชีพโดยใจ่ายให้ครั้งเดียวอันนี้ก็ว่ากันไปตามก,กฎหมายนะครับผมและอ,กกอ,อ,อ,อีกกฎหมายหนึ่งคือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา4 0 6นะผมวรกหนึ่งกำหนดให้ผู้ที่ซึ่งได้รับได้ทรัพย์มาโดยประจากมูลอันจะอ้างกฎหมายได้และเป็นทางได้เป็นทางให้บุคคลอีกคนหนึ่งเสียเปรียบจําต้องคืนทรัพย์ให้แก่บุคคลนั้น นะครับนี่มาตรา4061ครับ <นะ S 1> ผม,ผมแล้วก็มาตรา412 412นะครับบัญญัติว่าถ้าทรัพย์สินซึ่งได้รับไว้เป็นลาภไม่ควรได้นั้นเป็นเงินจํานวนหนึ่งท่านว่าต้องคืนเต็มจํานวนเว้นแต่มีเมื่อบุคคลได้รับไว้โดยสุจริตเมื่อบุคคลได้รับไวโดยสุจริตจ,จึงต้องคืนลาภไม่ควรได้เพียงส่วนที่ยังมีอยู่ในขนาดที่เรียกคือเมื่อกี้ทีบอกว่าอาจจะใช้ไปโดยสุจริต S <S ต้องคืนไหมก็น, <S 2> <S 2> นี่มาตราก็<ม>ถ้าดูตามกฎหมายก็มาตรามาตรา4ี่หนึ่งสองนะครับ,รบผมก็โดยหลักแล้วก็คืนก็คืนถ้าถ้าถ้าใช้ก็คืนไปแต่ยกข้อยอย่วงนคือถ้าคุณใช้โดยสุจริตเนี่ยใช้ไโดยสุดริตเนี่ยก็คืนเท่าจํานวนที่ที่เหลืออยู่น,น,นะครับผมนี่ก็ตอบไปตามหลักกฎหมายค,คุยไปตามหลักกฎหมายก่อนเต็ เราก็ต้องมาฟังคำพิพากษาของสารปกครองว่าเป็นยังไงว่าว่าท่าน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 ทนนี้ว่า่างทงานท่านทนเนื้าหาทาจทิงท่านานท่านท่านานท่านทเคนาก็ได้ิาคราะห์พนจานณาแล่วเนี่ยน่นนทนานานท่านทานานทนท่านท่านท่านานทานค่ันานท่านท่านนท่านาน้านท่น่านทกานท่าาาน่านน่า กรมการที่กรมที่ดินมีคําสั่งลงวันที่1กันยายน2552เนี่ยลงโทษไล่นายเที่ยงออกจากราชการตั้งแต่วันที่30กันยายน2548นะครับผมจึงมีผลให้คําสั่งกรมที่ดินที่อนุมัติให้จ่ายบํานาญปกติเงินชอคบและเงินบําเหน็จบำรงชีพให้แก่นายเที่ยงตามมาตรา8งบเล่1 แห่งพระราชรบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการพศ2494ตั้งแต่วันที่1ตุลา2548นะครับผมเป็นต้นมานะเป็นคำสั่งทางปกครองที่มีชอบด้วยกฎหมาย mm hmm. และเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งเป็นเจ้าหน้าเป็นเจ้าหนี้ได้แจ้งให้หนายเที่ยงคืนบำนาญปกติตั้งแต่วันที่1ตุลา2548ถึงวันที่31สิงหา2525 25รวมทั้งคืนเงินชโคโบและบเำเหน็จบำรงชีพ อันเป็นกรณีที่กรมที่ดินได้ใช้สิทธิ์เรียกเงินที่นายเที่ยงได้รับไปโดยไม่มีสิทธิอันมีลักษณะเป็นลาภม่ควรได้ตามมาตารา406แห่งป,ประมวลกฎหมายแพ่งวินี้ก็คือเรียกเงินที่นายเที่ยงรับไว้โดยไม่มีสิทธิ์ที่จะรับไว้ตามกฎหมาย<ว>ก,ก็คือต้องโดนไล่ออกก็มาตรา406ก็อบอกว่ารับทรัพย์ไว้มาโดยปราจากมูลอันจะอ้างกฎหมายได้ก็คือก็คือรับเงินมาโดยที่ไม่มี หมูที่จะอ้างกฎหมายได้ก็ตอบตรงๆนี่แหละตอบง่ายๆนี่แหละครับก็ต้องคืนต้องคืนนะครับผมก็ศาลก็พิจารณาต่อมานะครับศาลสูงก็พิจารณาออมาว่าเมื่อปรากฏว่าคณะกรรมการปปชได้รับเรื่องกล่าวหานายเที่ยงว่าเป็นเจ้าพนักงานกระทําความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ออกนสกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายและคณะกรรมการปปชมีคําสั่งลงวันที่18ตุลาคม2543และลงวันที่1ตุเมษายน2 5 4 4แต่งตั้งคณะกรรมการนุก ต่ตั้งคณนะอนุกรรมการไต่สวนหาข้อเท็จจริงตามข้อกล่าวหาจึงถือได้ว่านายเที่ยงเนี่ยทราบข้อเท็จจริงแล้วว่าตนถูกกล่าวหาว่ากระทําความผิดทางวินัยก่อนออกจากราชการ hmm. ตรงนี้ตรงนี้เป็นคีย์เวิร์ดสำคัญนะครับผมคือคือเหมือนกับนายเที่ยงรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ยถูกตั้งกรรมการสอบวิน,ยนัยก็คือตัวเองก็รู้ตัวเองทำผิดใช่ก่อนออกจากราชการ,รใช่ไหมครับผมโดยในกรณีที่ยังไม่ถึงที่สุดนะโดยโดยโดยกรณี ยังไม่ถึงที่สุดซึ่งอาจเป็นเหตุให้ในายเที่ยงตกเป็นผู้ไม่มีสิทธิ์รับบำ,บำเน็จบำนาญรวมถึงสิทธิประโยชน์อย่างอื่นๆโดยถือว่านายเที่ยงตกอยู่ในฐานะไม่สุจริตตั้งแต่ในขณะนั้นน,นี่คือเหตุผลของศาลสูงครับผมคือไม่สุจริตนะมีคำไม่สุจริตเข้ามาครับจึงต้องคืนเงินที่ได้รับไปแล้วเต็มจํานวนตามมาตรา412แห่งประมวลกฎหมายแพ่งบันทึกนั่นแหละครับ คือข้อยกเว้นก็คือใชา,ถ,าถ้าจะต้องไม่คืนเนี่ยต้องรับไป้โดยสุจริตและใช้ไปโดยสุจริตและเหลือเท่าไหร่ก็คืนเท่านั้นแต่หลักก็ต้องคืนใช่ไหมครับผมแต่ในเมื่อศาลเนี่ยศาลสูงเนี่ยเขาพิจารณารีภาพิจารณาแล้วเห็นว่าวิจัยแล้วเห็นว่าในเที่ยงเนี่ยรับไว้โดยวิสุจริตเพราะว่าตอนแรกในเที่ยงก็ทำ ปิดมาแล้วต้องคืนไหมครับมาต่อครับ,รบต้องคืนไหมเราเราคุยกันเองเนี่ยแต่ <ผม S 2> แต่สารนะมาฟังสารสูงต่อว่าต้องคืนไหมเม,มื่อเจ้าพนักงานที่ดินจะมีหนังสือลงวันที่14ธันวาคม2อง2แจ้งให้นายเที่ยงคืนเงินดังกล่าวภายใน30วันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือโดยไม่ปรากฏหลักฐานว่าได้รับแจ้งหนังสือนี้เมื่อใดแต่นายเที่ยงเนี่ย มีหนังสือลงวันที่11มกราคม2 5 3แจ้งกรมที่ดินว่าตนได้อุทธรณ์คำสั่งลงโทษทางวินัยต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมซึ่งเรื่องอยู่ระหว่างการพิจารณาจึงรับฟังได้ว่านายเที่ยงได้รับหนังสือเรียกให้ใช้เงินคืนอย่างช้าที่สุดในวันที่11มกราคม2553นายเที่ยงจึงต้องชำระเงินคืนภายใน30วันนับแต่วันที่12มกราคม2553ซึ่งจะครบกำหนด ภายในวันที่สิบกุมภาสิบกุมภาพันสองห้าสามเมื่อไม่มีการคืนเงินจึงถือว่านายเที่ยงตกเป็นผู้ผิดนัดนับแต่วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันสองห้าสามและต้องชำระดอกเบี้ยร้อยละเจ็ดจุดห้าของต้นเงินจำนวนหนึ่งล้านสี่หนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาทจนถึงวันฟ้องค,คิดเป็นเงินห้าหมื่นกว่าบาทนี่คือคดอกเบี้ยห้าหมื่นกว่าบาทนผมดังนั้นนายเที่ยงจึงต้องคืนเงินที่ได้รับไปแล้วหนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาทนะครับ พร้อมกับดอกเบี้ยนับแต่วันปิดนัดจนถึงปิดนัดตั้งแต่วันปิดนัดรวมเป็นเงินทั้งสิ้นหนึ่งล้านห้าแสนกว่าบาทครับผมรวมต้นต้นดอกไม่เกี่ยรมที่ดินครับผมอ่รวมต้นต้นรวมทั้งต้นทั้งดอกก็ล้านห้าแสนกว่าบาทครับโอ้นี่ครับหนักเลยนะครับหนักเลยครับท่านผู้ฟังนะครับผมแลสรุปก็คือว่าสารปกครองสูตเนี่ยก็ได้มีชัยไปแล้วนะครับว่าตามที่ตั้งคําถามแล้วตั้งประเด็นว่าเมื่อข้าราชการเนี่ย กาสียอนยุติการแล้วถูกไล่ออกย้อนหลังเนี่ยต้องคืนเงินไหมคำตอบก็คืตอคต้องคืนนะต้องคืนรับต้องคืนพร้อมดอกเบี้ยด้วยใช่ครับดอกเบี้ยด้วยครับผมครับผมเพราะว่าประเด็นนี้ก็คือเป็นการจริตคือศาลมองว่าคือไอการฟ้องการตั้งกรรมการสอบวินัยร้าแรงเนี่ยเป็นเป็นกรณีที่ปปพชเห็นว่าทางทางผู้ฟ้องคดีนเ,นเป็นผู้้ยใช่ผู้ฟ้องดินายเที่ยงนายเที่ยงเป็นผู้ทุจริตอันนั้นศาลครองสูงก็เห็นเห็นว่า นายเที่ยงก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองโดนด้านกงรสองินัยตั้งแต่ก่อนที่จะโดนจะก่อนที่จะออกจากราชการก็ไม่ก่อนที่จะเกษียณราชการครับผมดังนั้นพอรู้แล้วเนี่ยก็ถือว่านายเที่ยงไม่สุจริตมาตั้งแต่นั้นก็ยังจะรับตังกรับยังจะรับเงินใช่ก็ถือว่าไม่รับไปก็ถือว่าต้องคืนใช่ก็็เป็นเรื่องที่เล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังนะครับเรื่องนี้เป็น บอกคำพี่ภากษาหน่อยครับคำพิพภากษาสารปกครองสูงสุดที่อหนครับองพันาเพิ่งออกมา<ผ>มไม่นานปีที่แล้วนี่เองนะครับผมก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นอันนี้เรียกไปถือว่าไปดูทาหอนชั้นดีเลยครับเพราะว่าทํางานมาตลอดอาแทนที่จะได้ผลตอบแทนเป็นบาเหน็จบํานาญกับโนดนไล้ออกจนตอนก่อนจะ,จะเกษียณนแค่นิดเดียวอเ,เองกลายเป็นว่าไม่ได้อะไรเ,เลยก็ต้องบอกว่า อย่างนี้อย่างนี้ครับก็คือว่าไอการโดนไล่ออกจากราชการย้อนหลังได้เนี่ยมีครับมีแน่นอนเพราะว่าเวลาที่เราทําผิดเราอาจจะต้องโดนตั้งกรรมการสอบวินัยได้อย่างแน่นอนแต่ประเด็นก็คือว่าเราเราจะได้คืนเราจะได้คืนเงินไหมเราเราจะต้องคืนเงินที่เรารับมาจากที่เราได้เงินเกษียณรุ่ัการไหมที่คือประเด็นแห่งคดีนี้ซึ่งซึ่งถ้าท่านฟังคดีนี้เนี่ยท่านก็จะรู้ว่าถ้าท่านทุจริตเนี่ย นะครับก็สารก็บอกเป็นแนวอย่างนี้แหละว่าเมื่อท่านสุจริตท่านก็ไม่สุจริตมาตั้งแต่ตอนนั้นก็ท่านก็ต้องกความผิดก็ต้องรับผิดไปใช่ใช่ครับก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ชั้นดีนะครับให้กับท่านข้าราชการทั้งหลายเลยรวมถึงผมด้วยนะครับได้รับฟังไว้นะครับก็ท่านผู้ฟังที่รับฟังก็ถือว่าได้ประโยชน์ในเรื่องนี้ได้พอสมควรนะครับก็ถือว่าวันนี้ก็ผมก็ เรื่องบทาทขอก็จบแค่นี้ครับผมก็หมดเวลาลงเช่นเคยครับนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับสำหรับวันนี้ผมและพิสุก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสําหรับวันนี้ขอขอบคุณสถานีวิทยุกระจายเสียงประเทศไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มากนะครับที่เพื่อเวลาให้กับพวกเราสองคนได้มานําได้นํอบทณนคดีมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันสาหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ